สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้มาพบกับ Toyota vigo นะครับ vigo champ นะครับปีนะครับปี 2014 นะครับ ปี 2014 เป็นตัวไมติเชงนะครับก่อนจะเป็นรีโวนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นเครื่อง 120 แรงม้านะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใสนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับพ่องนะพี่น้องนี่มันพ่อง แสดงว่าเขาต้องได้เปลี่ยนผ้าเบรกแน่นอนเพราะว่าน้ำมันเบรกมันลดหน่อยลงนะครับเดี๋ยวตรวจสอบอีกทีหนึ่งห้องเครื่องแห่งดีนะพี่น้องคันนี้แล้วเขารู้ได้จังไดพี่น้องนะครับในการที่ว่าเบื้องรถนะครับมือสองหรือว่าเลขข้างหน้านะครับมันต้องอยู่ตรงไหนนะครับบางคนบ่รู้นะครับเลขข้างหน้าตรงนี้นะครับพี่น้องมันจะอยู่นะครับภายในห้องหัวเก๋งนะครับต้องตรงกันนะครับพี่น้องเบื้องเด้อ10375นะครับเลขหัวเก๋งอันนี้คือข้างหน้านะครับเมื่อกี้นี้เขาก็ไปเบิ้งแล้วครับเลขหัวเก๋งนะครับ ซึ่งมันจะต้องตรงกันนะครับพี่น้องเห็นบ่ ปี 2014 10375 ครับพี่น้องนี่คือตรงๆกันนะครับ ภายในรถคันนี้ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดทำความสะอาดอยู่นะครับแต่ยังบ่ทันได้เรียบร้อยเราจะประกอบรถนะครับพี่น้อง บ่มียุบบ่มี บ่ง่ายบ่ตีลังกาหงายท้องคว่ำแน่นอนคันนี้กระจกเดิมเบิดทุกบานนะครับพี่น้องเฮารื้อลงมาเพื่อทำความสะอาดนะครับใต้ท้องพรมนะครับนี่เฮากำลังสิประกอบนะครับสะอาดแล้วนะครับก็เหลือแต่ประกอบนะครับพี่น้องให้ได้ความสะอาดอย่างหน่อยๆเฮาเฮ็ดให้ได้พ่อให้ ได้เท่าดีเท่าที่สุดดีที่เท่าเฮาเฮ็ดได้นะพี่น้องซ้ำเฮาเฮ็ดได้อีหลีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ กะหมุนเป็นอาร์คนะพี่น้องหมุนเป็นอาร์คคงเดิมนะครับพี่น้องต้องเป็นหยังต้องเบิ่งนะครับเป็นหยังต้องเบิ่งรถมือสองต้องเบิ่งหมุนเป็นอาร์คนะครับคือหนึ่งจะให้การันตีได้ว่าหนึ่งรถไม่ชนหนักมานะครับถ้าชนหนักมากมันจะเข้าโครงสร้างตัวหัวเก๋งรถนะครับพี่น้องคันมันเข้าโครงสร้างแล้วนะครับกระจกนะครับจะบ่เป็นโตโยต้าแล้วก็จะเป็นยี่ห้ออื่นแล้วนะครับที่เป็นของ บ่เป็นของแท้โรงงานนะครับตัวนี้คือของแท้โรงงานนะครับไม่มีความไม่มีชน หนักแน่นอนนะครับพี่น้องคันนี้ถามว่าสีสวยบ่นะครับ ด้านแก้มฝั่งนั้นบ่ได้ทำสีนะพี่น้องบ่ได้ทำสีประตูทางนี้บ่ได้ทำสีนะครับจะมีเขี้ยบางๆอยู่ตรงนี้นะพี่น้องนี่เขี้ยบางๆแต่บางๆพี่น้องบางๆและก็ด้านนี้นะพี่น้องเนาะนี่ด้านนี้เลยนะครับสำหรับ วีโก้แชมป์คันนี้นะครับ ราคากับบ่แรงนะครับพี่น้อง 315,000 บาทฟรีจัดฟรีดาวฟรีโอนได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีลูกค้าเครดิตบ่ดีนะครับกะบ่มีประวัติกับดาวนะครับบ่ดาวหลายนะครับดาวน้อยๆพี่น้องดาวน้อยๆยางนะครับเขาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับสภาพถือว่าใส่ได้เลยนะครับยาปี 2018 นะครับก็บ่ได้ถือว่าใหม่คักก็ถือว่าบ่ได้เก่าคักนะครับพี่น้องช่วงล่างเขาก็ยังบ่ทันได้ล้างกันนะครับพี่น้องคันนี้เขายังบ่ได้ล้างบ่ได้ถูเนาะเดี๋ยวสิเอาขึ้นไปล้างเอาไปถูใหม่นะครับเสร็จทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ คือเอามาล้างพรมให้นอกภายในซะก่อนนะครับ สำหรับรถคันนี้ก็ เป็นที่ว่ารถวิ่งหน่อยนะครับพี่หน่อยแล่นได้แสนกว่าโลนะสำหรับรถคันนี้ Toyota vigo ภายในบ่มีผุมีสอดเด้อพี่น้องเด้อเฮาล้างให้ทุกคันนะพี่น้องเฮาล้างให้ทุกคันตอนนี้น้องเขากำลังว่าจะประกอบนะครับเดี๋ยวผมมาตรวจสอบบ้างแล้วเดี๋ยวให้เก็บงานอีกรอบนึงนะครับไม่สวยเท่าไหร่นะครับบ่พอใจ เสร็จแล้วอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างเฮาต้องเอามาล้างนะครับ พี่น้องเอามาเช็ดล้างเท่าที่เฮาเฮ็ดได้นะพี่น้องม้างหลายบ่ได้นะครับบางทีมันก็อาจจะ เฮ็ดให้เสียหายได้ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ชำนาญการเนาะอันนี้ก็ม้างได้ระดับหนึ่งนะครับ พี่น้อง สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ถือว่านะครับ ผมรับประกันให้ได้เลยนะครับ ถือว่าดีนะครับ ใน น็อตภายในนะครับบ่มีห้อยขยับนะครับ แล้วก็ หมุดแต้มอาร์คทุกอย่างคงเดิมนะครับตั้งแต่โรงงานมาบ่เคยรื้อถอนบ่เคยรื้อซ่อมนะครับ ผู้ใดได้ไปก็น่าจะบ่ผิดหวังนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือ 1มันได้ปี 2014 นะครับ ยอดจัดได้เยอะนะครับ พี่น้องถามว่าคันว่า งวดเท่าไหร่งวดกับประมาณ 6,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท 6,000 นะครับบ่แพงนะพี่น้อง ถามว่าบืนได้บ่นะครับ 72 งวด 84 งวดก็ได้นะครับผ่อนไป สบายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ เอาไว้ใช้การใช้งานนะครับ พี่น้องกะ ท้ายเดิมหน้าเดิมแน่นอนนะครับพี่น้องท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับนี่ แต่ว่าท้ายก็ต้องมีไล่กันร่องรอยการใช้งานมาก่อนอยู่แล้วเพราะเป็นรถมือสองจะบ่สวยถึงขนาดนั้นนะครับ พี่น้องสำหรับรถคันนี้ก็ ต้องถ้าผู้ใดติดเครดิตต้องใส่คนค้ำนะพี่น้องเนาะคันผู้ใดติดเครดิตก็ใส่คนค้ำไปนะครับสำหรับคนที่บ่ติดเครดิตบ่มีประวัติการผ่อนเอียงเลยนะครับก็ดาวอยู่ประมาณ 25,000น่าจะจบนะครับ พี่น้องน่าจะจบนะบ่มีปัญหาแน่นอนนะครับ กับผู้ใดอยากได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ผู้ใดอยากได้รถมือสองก็ ขออนุญาตฝากติดตามมือนี้พามาเบิ่งแบบคร่าวๆพี่น้องบ่มีมือกล้องเนาะบ่มีตากล้องนะครับมือถือเองรีวิวเองนะครับ ลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับ Toyota vigo คันนี้นะครับ เป็นปี 2014 นะครับ ราคา 315,000 บาท ถ้าพี่น้องสนใจค่อยโทรมานะครับ 062 696 6229 ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ พี่น้องปรึกษากันได้แม้จะบ่เอารถผมก็ตามแต่นะครับ จะซื้อรถไผก็ตามแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์จังไหนก็ปรึกษากันได้นะครับลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ